ลัคนาราศีกุม 16-31 ตุลาคมนี้ เดินทางออนไลน์รุ่งและได้เงิน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านและท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ เราจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการทำนายใช้ดาวจรนะครับ แต่ถ้าจะให้แม่นยำนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับ จะแม่นแบบสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก่อนไปฟังนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ มาแล้วครับครึ่งเดือนหลังครับ มีดาวอาทิตย์ดาวอังคารย้ายนะครับ แล้วย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะของเรานะครับ เรียกว่าดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และดาวพฤหัสบดีดาวการเงินครับ เดินหน้าแล้วนะครับ วันที่ 27 ตุลาครับ มาแล้วครับ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะดูให้ครบตามนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มที่การเงินกันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกแล้วครับว่าดาวการเงินคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ยังเดินถอยหลัง แล้วก็ยังเดินอยู่ในเรือนวินาศนะครับ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะครับ อันนี้บอกเลยว่าการเงินเราเนี่ยมีมุมนะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบแก้ไขอะไรบางอย่างในห่วงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะหลังจากนี้ดาวการเงินเราจะเดินหน้าวันที่ 27 ตุลาและย้ายวันที่ 8 พฤศจิกา และหลังจากนี้ครับจะไม่ย้ายกลับข้ามราศีอีกแล้วนะครับ จะเดินหน้าแบบไปราศีเมษ ราศีมีน ราศีพฤษภอย่างนี้เลยนะครับ แสดงว่าเงินเนี่ยมันจะดีขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับ การเงินถ้ามีอะไรต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องจูนหรือจะต้องจ่ายต้องลงทุนเป็นช่วงสุดท้ายทำไปเลยครับ เพราะมันเป็นจังหวะดวงดาวเราอยู่แล้วนะครับ และเดี๋ยวพอเดือนหน้าเราก็จะกลับมารับทรัพย์ได้เงินสำเร็จได้โชคอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่เรียกว่าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งจ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับ อย่าเพิ่งใช้เงินโดยไร้เหตุผลหรืออย่าพกเงินไปเยอะมันอาจจะลืมอาจจะหายหรือโดนขโมยได้ หรืออย่าให้ใครยืมเงินในห่วงช่วงเวลานี้ครึ่งเดือนหลังนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆครับ ถ้าเราจะได้เงินครับ เรามีมุมที่จะได้มาจากการแก้ปัญหาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์ อะไรแบบนี้นะครับ ได้เงินแบบไม่ต้องเจอหน้าไม่เห็นตัวไงครับ แล้วการทำแบบนี้คืออะไรทำออนไลน์ไงครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้เงินอยู่นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าทำตามนี้นะครับ มีมุมครับที่ยังหาเงินได้นะครับ ต่อไปเรื่องการงานครับ แน่นอนครับดาวการงานคือดาวอังคารครับ ที่ผ่านมาอยู่ในเรือนมรณะครับโอ้โหเหนื่อยเลยครับไม่เป็นไปที่คาดคิด แต่ดาวอังคารย้ายวันที่21ตุลานี้แล้วเห็นไหมครับเพราะนั้นครึ่งเดือนหลังสดใสแน่นอน ไปอยู่ในภพสุภะครับงานมีมุมที่จะประสบความสำเร็จดีขึ้น หายเหนื่อยเหนื่อยน้อยลงแต่ก็ต้องบอกนะครับว่า ดาวอังคารที่ย้ายมาเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปุปป่าหรือป่าเกษตรนะครับ มันจะดีเพียงครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตามนี้ถ้าฟังแล้วนะวิธีแก้คืออะไรครับขยันทำเป็น2เท่า3เท่า4เท่าไปเลยมันจะได้ผลประโยชน์ ตอบแทนเราเป็นกอบเป็นกำให้มันหายเหนื่อย นะครับเพราะงานต้องเดินทางสุภาพแปลว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินทางครับ2แปลว่าจะต้องขยันต้องสู้ต้องลุยเพราะดาวการงานเราเป็นดาวอังคาร3ต้องแก้ปัญหาอีกแล้วเพราะมีดาวอาทิตย์มาร่วมด้วยใช่ไหมครับ อาทิตย์มาวันที่18มารอไว้แล้วอาทิตย์ผิดอังคารนะครับเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องทำแบบมีชั้นเชิงมีซิกแซกมีแผนซ้อนแผนเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตามนี้ก็ทำไปเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลครับเพราะยังไงก็ตามว่าอยู่ในภพสุภะหรือมีปัญหาก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ นี่แค่ไม่ได้แค่ดวงการงานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอ่ะคุณก็ไปประยุกต์ได้เลยนะครับว่า ถ้าครึ่งเดือนหลังทำงานอะไรแล้ว มันเจอตอก่อนเจอปัญหาก่อน ไม่ต้องหยุดครับใส่เกียร์เดินหน้าได้เลยครับสำเร็จอย่างแน่นอนครับเพราะดูสิครับดาวศุกร์เห็นไหมครับเจ้าเรือนสุภะเนี่ย ก็ไปอยู่ในภพกัมมะนะสลับเรือนพอปลายเดือนที่31ก็ไปอยู่ในภพลาภะมันยิ่งดีเข้าไปอีกสิครับสุภะลาภะเพราะนั้นเรื่องงานเนี่ยบอกเลยนะครับ จะดีขึ้นเรื่อยๆครับใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานใครทำงานประจำ ก็ตั้งใจลุยต่อใครทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยดูแล้วจะเป็นจังหวะลงทุนก็ได้เพราะเงินก็ต้องใช้ งานก็จะได้เดินหน้าธุรกิจก็เดินหน้านะประสบความสำเร็จนะได้เหมือนกันนะครับจังหวะแบบนี้ โชคลาภเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่า ก็ดาวพฤหัสนะครับอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยถ้าจะเสี่ยงเนี่ยมันก็ต้องซิกแซกครับต้องกลับด้วยไง7557 6336 1331อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องกลับตามนี้เลยนะหรือไม่ก็ไปเสี่ยงโชคกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยก็ว่าได้เล่นทางออนไลน์เป็นหลักหรือฝากคนอื่นซื้อก็ได้นะเพราะเป็นวินาศอาจจะเล่นเองตรงๆไม่ค่อยถูกแต่ถ้าเสี่ยงโชคก็ต้องเสี่ยงกับคนแก่คนมีอายุครับจะดีครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วย ดวงแบบนี้นะถ้าพื้นดวงไม่ดีนะก็จะไม่ถูกเลยเบาได้เบาแต่ถ้าพื้นดวงยังดีนะดาวพฤหัสดาวโชคลาภแข็งแรงเนี่ยก็จะถูกแต่ถูกน้อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับตรงนี้แล้ววันที่31เห็นไหมครับตุลาคมเนี่ยดาวศุกร์ย้ายนะ6ก็วิ่งมาได้ด้วยนะเดี๋ยวจะมีโชคลาภอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยลาภกินลาภปากได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ เรื่องความรักครับ ความรักก็ออกจากเรือนมรณะแล้วครับดาวอาทิตย์ดาวความรักเราเห็นไหมครับ แต่ก็ไปอยู่กับดาวอังคารคู่ศัตรูหลังวันที่18ไปแล้วก็อาจจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆเถียงกันบ้างอะไรอย่างนี้ลิ้นกับฟันก็อย่าได้เป็นกังวลหรือ ดาวแฟนเนี่ยไปเจอดาวอังคารมันซุ่มซ่ามไงแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเราเนี่ยก็อาจจะ แฟนเราอาจจะซุ่มซ่ามก็ได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลแฟนให้ดีๆนะครับในจังหวะนี้นะและอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอีกนิดนึงก็ได้นะเพราะดาวประจำตัวเขาเป็นนิดเนี่ยเขาอ่อนกำลังเขาจะเบื่อเซ็งอะไรได้ง่ายส่วนคนโสดนะครับก็ เรียกว่ายังเจอคู่ศัตรูอยู่นะก็โสดต่อไปก่อนก็ยิ่งดีนะครับส่วนตัวเราเนี่ยพอมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของซุ่มซ่ามอุบัติเหตุนะครับในการทำงานก็เช็คให้ดีหน่อยนะในเรื่องการทำงานเรานะครับ บริวารและลูกครับ ก็ต้องบอกนะครับอยู่ในมุมที่ดีขึ้นสดใสขึ้นนะครับ เบาลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวดาวพุธเราก็จะย้ายแล้วถูกไหมครับ แต่นี่แน่ๆคือตอนนี้ทำเองก่อนนะครับจะดีที่สุดนะครับอย่าเพิ่งให้คนอื่นทำมากนักนะครับ สุขภาพเราก็ต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นนะเพราะดาวออกจากเรือนมรณะเยอะแยะเลยถ้ามีอย่างมากก็ซุ่มซ่ามเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ เลขนำโชคและอื่นๆนะครับจะมีอันหนึ่งที่โดดเด่นคือดาวศุกร์เนี่ยแหละครับไปอยู่ในเรือนการงานเรา พันธุกรรมะแปลว่าอาจจะได้ทำงานจากที่บ้าน ช่วงนี้อาจจะทำงานที่บ้านเยอะหน่อยเพราะมันจะคิดการคิดงานออกอะไรแบบนี้นะหรือใครทำบ้านรถที่ดินอสังหาช่วงนี้จะดีนะครับหรือไปคุยกับบุพการีญาติพี่น้องให้ดีๆเลยนะมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองหรือได้อะไรดีจากตรงนั้นก็ได้นะครับ ส่วนเลขนำโชคก็อย่างที่บอกไปนะครับมี5 7 7 5 1 3แล้วก็มี6 6 3 3 6อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับในจังหวะนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ลุยเลยนะครับขอให้โชคดีครับและนี่คือบทสรุปคำทำนายในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ แต่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดนะครับเพราะอาจารย์จะส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนเลยครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับติดตามได้เลยครับและถ้าสนใจดูดวงแบบเจาะลึกยินดีเลยนะครับเพราะดูแม่นๆต้องดูดาวพื้นเดือนของท่านบวกดาวจรครับ แล้วจะดูแบบไหนต้องทำยังไงดูแล้วได้อะไรบ้างตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา